องค์ฮ่องเต้นะครับ และก็นางสนมเอกและนางสนมรองที่อยู่ในวังนะครับ ครับและที่กำลังเดินเข้ามาในตอนนี้นะครับก็คือนางระบำนะครับ ซึ่งการระบำนี้ถือเป็นศิลปะชั้นสูงของประเทศจีนนะครับ ซึ่งนางระบำเนี่ยจะระบำต่อหน้าพระพักตร์องค์ฮ่องเต้ในพระราชวังเท่านั้นครับ
你将来就来我是在家，
ครับและที่กำลังเดินมานี่ก็คือเหล่าสตรีในชุดกี่เพ้านะครับ ซึ่งชุดกี่เพ้านะครับถือเป็นแฟชั่นที่นิยมอย่างมากนะครับในหมู่ของคนชั้นสูงของจีนนะครับ
天了去了的来，天了那个。
มาเฟียนั่นเองนะครับ ซึ่งกลุ่มมาเฟียเนี่ยนะครับรวมตัวกันเพื่อทำสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเป็นพรเพชรศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นขบวนของวิทยาลัยบริหารศาสตร์นะคะ ผู้ถือป้ายคือนางสาวขอพรพันสนิทนายนครเชื้อมี ผู้ถือธงคือนายชัยชนะแจ้งนันท์ซึ่งธงคณะของเรานะคะ เป็นสัญลักษณ์สิงห์สีเขียวไพรนะคะและขบวนที่เดินผ่านมานี้นะคะ คือขบวนเปิดประตูสู่อาเซียนค่ะ ซึ่งจะถือธงสิบประเทศนะคะ คือมาเลเซีย พม่า กัมพูชา ลาว ไทย สิงคโปร์ และเวียดนามค่ะ สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะ มีธงประจำชาติคือธงที่เรียกว่าซังเมรามุตินะคะ และดอกไม้ประจำประเทศนะคะ คือดอกกล้วยไม้ราตี ราแผ่นดินนะคะ มีชื่อว่าพระยาครุฑพันธสีมีลักษณะเป็นพญาครุฑกลางตัวพญาครุฑนั้นมีโล่ภายในโล่แบ่งเป็นสี่ส่วนและมีโล่ขนาดเล็กซับซ้อนกันอยู่ค่ะ การแต่งกายของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะเรียกว่าเกบายาผู้หญิงจะมีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาวผ่าหน้ากลัดกระดุม ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุและเป็นลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงที่ใช้เป็นผ้าถุงแบบบาติก ผู้ชายนะคะจะสวมใส่เสื้อแบบบาติกและนุ่งกางเกงขายาวหรือที่เรียกว่าเตลุกเบสคัฟนะคะ เป็นการแต่งกายแบบผสมผสานระหว่างเสื้อคลุมสั้นและแบบชวานะคะ ปัจจุบันนะคะ ประธานาธิบดีของประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะชื่อว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนชายหาดริมทะเลหนึ่งในห้าของเกาะบาหลี เรียกได้ว่ายื่นลงไปในทะเลทีเดียวนะคะ เวลาน้ำขึ้นจะดูเหมือนวัดอยู่กลางน้ำ มีวิวทิวทัศน์และบรรยากาศที่สวยงาม ด้านนอกเป็นตลาดขายสินค้าพื้นเมืองราคาถูกที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันค่ะ ส่วนที่สองนะคะคือเกาะสุลาเวสีนะคะ เกาะนี้ขึ้นชื่อในเรื่องการทอผ้าค่ะ จึงทำให้ผู้คนไปเที่ยวเกาะสุลาเวสีนะคะ ต่อไปคือภูเขาไฟโบรโมนะคะภูเขาไฟนี้เป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ถึงแม้ไม่ใช่ภูเขาไฟที่สูงที่สุด แต่เป็นสถานที่ที่มีคนไปเที่ยวมากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะคือ วัดพรามแดนนะคะ จะเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งคือการชมพระอาทิตย์ขึ้นหลังนะคะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะบริหารธุรกิจครับ Welcome to the Faculty of Business Administration and the Philippines. คณะบริหารธุรกิจนะครับ เราจะนำพาทุกท่านขึ้นเรือลำนี้ไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ด้วยเรือลำสีทองแห่งนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคณะของเรา คณะบริหารธุรกิจนะครับ มีใช้เรือนะคะเป็นสัญลักษณ์แทนถึงการค้าขายนะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะครับ และเป็นที่มาของธุรกิจน้อยใหญ่นะครับ ในปัจจุบันนะครับ สีประจำคณะของเราคือสีฟ้านะครับ คือสีของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เปรียบเสมือนเราชาวบริหารธุรกิจนะครับ ที่มีการพัฒนาตนเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ วันนี้พวกเราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ Welcome to Asian and Business Administration นะครับสำหรับเรือลำนี้นะครับกางกั้นด้วยธงของแต่ละประเทศสมาชิกนะครับ ที่จะนำพาพวกเราชาวบริหารธุรกิจไปสู่จุดหมายนั่นเองนะครับ ทุกวันนี้พวกเราได้ร่วมใจกันนะครับ ที่จะนำพานะครับนักศึกษาพนักงานและบุคลากรนะครับ ไปสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะครับสำหรับเรือของเรานะครับ เรือของเรามีกัปตันเรืออยู่ ห้า คนนะครับได้แก่สาขาการจัดการ การตลาด การบัญชี การเงิน และสาขาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจนะครับขบวนถัดมานะครับที่กำลังจะเข้าสู่นะครับก็คือ Asian National Dress นะครับ หรือว่าเครื่องแต่งกายประจำชาติอาเซียนนั่นเองนะครับ ถึงพวกเราจะได้คอนเซ็ปต์นะครับเป็นประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แต่พวกเราก็ตระหนักดีว่าอาเซียนไม่ใช่มีแค่ฟิลิปปินส์นะครับ อาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศนะครับ ได้แก่นะครับมาเลเซีย สิงคโปร์ เนกาบรูไนดารุสลามนะฮะไทยแลนด์ เมียนมา ลาวส์ เวียดนาม and uh, Philippines and Cambodia และต่อมานะคะเป็น
Of Robbery นะฮะหรือว่าเป็นเป็นแนวคิดของพวกเรานะครับที่พวกเราจะร่วมกันนำพานะครับดังสัญลักษณ์ของพวกเรานะครับ One Vision One Identity and One Community หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเรานะครับจะร่วมกันนำพาบทบาทของอาเซียนสู่เวทีระดับโลกในทุกด้านนะครับ And Kumusta mga katao Hello Philippines ขอเสียงปรบมือต้อนรับประเทศฟิลิปปินส์ด้วยนะครับสำหรับประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นประเทศหมู่เกาะนะครับวันนี้เรามาถึงประเทศฟิลิปปินส์กันแล้วนะครับเป็นประเทศที่ตกอยู่ในชาติตะวันตกมากถึง สี่ร้อย ปีนะครับจึงเป็นการผสมผสานระหว่างอิทธิพลตะวันตกและอิทธิพลตะวันออกนะครับประเทศฟิลิปปินส์มีเกาะรวมทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะนะครับเป็นประเทศแถบชายฝั่งมีทะเลยาวที่สุดในโลกนะครับศาสนาประจำชาติของฟิลิปปินส์นะครับก็คือศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นะคะร้อยละเก้าสิบสองของชาวฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์นะคะมีการโรมันคาทอลิกนะคะรองลงมาเป็นโปรเตสแตนต์นะคะสำหรับ ฟิลิปปินส์นะครับและ ภูเขาไฟมายอนนะคะเป็นภูเขาไฟที่ไม่เคยดับนะครับนับว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของคณะบริหารของฟิลิปปินส์นะครับเป็นภูเขาไฟที่ไม่เคยดับนะครับเคยปะทุไปแล้วเมื่อ สี่ร้อย ปีนะคะต่อไปนะคะเป็น ต่อไปนะคะเป็น Fiesta Festival นะคะหรือว่าเป็นเทศกาลทางศาสนาและวัฒนธรรมของประเทศฟิลิปปินส์นะครับจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักบุญซานตามาริโนนะครับโดยชนเผ่านะคะจะแต่งกายด้วยวัสดุตามธรรมชาติสวยงามสีสันนะครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชนเผ่านะคะก็คือมีท่าเต้นที่น่าเกรงขามนะคะหน้าตาที่ดุดันนะคะเคยเป็น เคยเป็นนะคะเทศกาลที่ได้รับการโหวตเป็นเทศกาลที่น่าเที่ยวนะคะในปี สองพันหก สองพันเจ็ด และ สองพันแปด นะครับโดยการท่องเที่ยวของประเทศฟิลิปปินส์และเป็นเทศกาลนะคะที่ได้รับการส่งเสริมระหว่าง สหรัฐบาล และเอกชนนะคะและเป็นเทศกาลแรกของโลกนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาตินะคะและตรงนี้ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่านะครับ ดอกไม้ประจำชาติของฟิลิปปินส์นะคะคือดอกแก้วนะครับจะบานในตอนเช้าและจะโรยในรุ่งสางเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ สำหรับสัตว์ประจำชาตินะคะสัตว์ประจำชาติของชนเผ่าเตียนางนะคะหรือว่าชนเอติกนะคะก็คือพญาเหยี่ยวนั่นเองนะคะแต่ว่าสัตว์ประจำชาติของฟิลิปปินส์จริงๆก็คือ buffalo นะคะหรือว่ากวางนั่นเองนะคะ ต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์มีนวัตกรรมการผลิตผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสบู่มะพร้าวหรือว่าผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวที่มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีสูงกว่าไทยนะครับฟิลิปปินส์มีจุดเด่นตรงนี้นะครับสำหรับมะพร้าวที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ต่อมานะครับเป็นพวกเราชาว บี เอ นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชียร์ลีดเดอร์ของ บี เอ ด้วยครับ ตามไปด้วยขบวนนักกีฬานะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับเทคนิคเชียร์นะครับหรือว่า ที ซี ของ บี เอ